เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับผม วันนี้เราก็มาเล่นเกม Will of the Steel นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว อาร์ ที เอส เอ่อ อาร์ ที เอส ที่ไม่ไม่เชิงแนววางแผนอะไรอ่ะ เป็นเหมือน พวกตะลุยภารกิจอะไรมันคล้ายๆ Call of Duty แต่ทางกลับกันคือเป็น แนว Call of Duty ฉบับ ฉบับ ยังไงเดียแนววางแผนนะเออ นะ มันจะมี exit กดกดออกเลย ไม่ใช่ option คือพวกตั้งค่าแต่ option นี้อย่างเงี้ยไม่ตอนแรก option นี้ว่าจะมีแบบ ตั้งสเตตรงอะไรพวกนี้เจได้ มีเจพวกตั้งอย่างเงี้ย อืมเครดิตก็ไม่ต้องมาสนโปรไฟล์เนี่ยผมโปรไฟล์นี่ Will of Steel ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ผมแล้วกันเนี่ยมิสเตอร์โฮนี่ อันนี้ของผมตั้งไว้ อ่ะส่วนเพย์อ่าเพย์นี่ อ่าอันนี้คือโหมดภารกิจ คือมันจะมีหลายภารกิจอยู่อะอยู่เยอะ ซึ่งผมก็เล่นจบไปแล้วเนี่ย จบไปแล้วเนี่ย เนี่ย มันจะมีสองฝั่งคือฝั่งอัฟกานิสถานกับฝั่งอิรัก ซึ่งแต่ละฝั่งนี้จะมีแปะแต่ละ mission ซึ่งผมเล่นจบไปแล้วล่ะ วันนี้จะมาเริ่มเล่นใหม่หมดเลย ตั้งแต่ mission ที่หนึ่งของ อัฟกานิสถานเลย อ่ะ เริ่มเลย mission แรกที่ชื่อ Long and Winding Road อืม อืม ส่วนรายละเอียดไม่ต้องอะไรมาก มาเอาเอง ถ้าเสียงพูดไม่ค่อยชัดก็ <coughs> ขออภัยด้วย เนื่องจากไม่ค่อยเก่งเรื่องพูดเท่าไหร่ครับ หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบเนี้ย อืม เราสามารถกดเมาส์กลางเพื่อเลื่อนได้นะ ไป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  เริ่มแรกเราจะมีแค่ unit พวกแบบนี้มาครับ ซึ่งเรายังยัง เฮ้ย ยังทำอะไรมากไม่ได้ ซึ่งมันยังไม่มี unit พิเศษมาให้เราใช้ ซึ่งเราต้องใช้แบบนี้ไปก่อน ซึ่งบอกตรงๆเป็นอะไรที่อันตรายมาก รถถังไป เอ๊ะ ใครยิงอะไร อ๋อ <laughs> ยิงนัดเดียวปิวเลย อ๋ออ๋ออ๋อ อืม การบังคับเกม เอ ไอ ที่อยู่ในเกมนี้มันค่อนข้างจะ บังคับยากนิดนึง ไม่นิดแต่โคตรยากเลย คือกดเมาส์อะไรไปทีนึงเนี่ยมันเดินแบบ มันเดินแบบอะไรของไม่รู้ของมัน โอ้ยกดยากว่ะ โอเค let's move out เราจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ เราจะเอาช่วงนี้ไปที่ก่อน ส่วนช่วงนี้ก็ไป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  คือจุดหมายเราต้องไปที่เอเชียเงินตรงนี้ให้ได้ โอ้ อะไรเนี่ย ปึ้ง โอ้ย จะพังแล้ว จะพังแล้ว โอ้ นี่ขนาดไม่ใช่แนวแบบ shooting action นะเนี่ย unit ยังตายง่ายเลย เนี่ยดูจรวดยิงไม่กี่ทีรถถังก็จะพังแล้ว จะเอ บุ่ม ยิง ยิงดิ นี่ไง อ่า แล้วก็จะไปทางนี้กัน ผมไม่อยากไปทางนี้เพราะเดาๆว่ามันน่าจะมีศัตรู ขณะเล่นจบแล้วเนี่ยยังต้องเดา แล้วเอาคันนี้บุกมาเลย ลงไปลงไป อ๋อ อืม บอทงี่เง่า วัด อืม จริงๆอ่ะ ถ้าเรามีตัว engineer เราสามารถมาซ่อมไอ้รถคันเนี้ย และมันจะเป็นฝั่งเราได้ แต่ในเมื่อเราไม่มี engineer แล้วก็ ยิงทิ้งแม่งเลย เอ้า ชิบหาย อืม ช่างเถอะ ทำอย่างนี้เลย ขอโทษด้วยเพื่อน เราเอานายไปได้ไม่ได้ ในเมื่อนายพังแล้ว <laughs> ขอโทษด้วย นายพังแล้ว เราเลยเอาไปไปด้วยไม่ได้ Leave it away. Move it. Take a position. What? อ๋อ ลืมตกใจ ตอนนี้เราก็ไม่อะไรมาก รถถังคันเดียวหยุดใครก็ได้ หืม โอ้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  โอ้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  no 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 มานี่เลย มานี่เลย เรียบร้อย <laughs> พังทั้งคู่ อืม อืม ไหนๆก็พังแล้ว มึงเอานี่ไปเลยไป พังคู่ไปเลย ยิงดิ เออ เนี่ย ไม่พังคู่อีก เอาเข้าไป ไป รถฮัมวี โอ้ no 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 I am attacking.
อืม นี่มาดูหนัง Black Hawk Down อยู่เนี่ย What the fuck อืม ไม่มีอะไรมาก พังทิ้งแม่ง ในเมื่อรถเราพังแล้ว ยืนดิ unit แต่ละตัวมันมี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เช่น เนี่ย skill ถ้าเป็น engineer จะมีวางระเบิดเวลากับ sticky bomb หรืออันนี้เขาเรียกว่า ซี โฟร์ แหละ ถ้าเป็น unit ธรรมดาอย่างไอ้นี่นี่เนี่ยจะวางเป็น ปาระเบิดเป็น grenade ได้ อืมส่วนเนี้ยเป็นหมอ ถ้า engineer เนี่ยจะมีความสามารถที่ ซ่อมรถถัง กู้กับระเบิดได้ แต่ไอเนี้ย จริงๆเป็น skill วางกับระเบิดนะแต่ทำไม engineer วางไม่ได้ ส่วนไอเนี้ยก็คือไอที่ผมกดไปตะกี้คือ ให้รถยนต์กดที่รถยนต์น่ะเออมันจะวาง unit แบบเนี้ยนี่นี่นี่แบบเนี้ย อืม ส่วนไอ้ตรงเนี้ยคือแบบสลับปรับเปลี่ยนอาวุธ ต้องเป็น unit พิเศษเท่านั้นมันถึงจะเปลี่ยนได้ ถ้าเป็น unit ธรรมดาอย่างไอ้พวกเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้ นั่งหมอบ ยืน อืม เนี่ย เนี่ยเนี่ยระเบิดเนี่ย เนี่ย Fireball บุ้ม อืมรถถังอยู่ไหนอะ เอาติด <laughs> ติดซากรถถังตัวเอง อืม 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 แค่ปืนกันยิงซากรถยังทำ damage ใส่ตัวเองได้โหสุดยอด ตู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  อืม ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรแทรกเข้ามาก็ไม่ต้องตกใจคือเสียงไอ้รถที่มันขายไอติมข้างนอกอะ ไอติมหรืออะไรวะ <laughs> ช่างเถอะ และภารกิจที่หนึ่งก็จบไปเรียบร้อยนะครับเอาครับ เดี๋ยวทำคลิปที่สองต่อแล้วครับผม สวัสดีครับ